สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการไปเที่ยวเสม็ดกันนะคะ ใครที่ยังไม่เคยไปเสม็ดแบบ backpack คือ ไปเอง จองเองอะไรเงี้ย คือ ครั้งแรกที่ไปอ่ะ ก็คือครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกคือก็โง่มากอ่ะ คือทุกอย่างเราเราใช้เงินซื้อหมด โดยที่ เฮ้ย ไอ้ที่นั่งเนี่ย ไอ้ที่นั่งริมหาดเนี่ยบางทีเราไม่ต้องแบบไปซื้อเก้าอี้เลยด้วยซ้ำ แต่เราก็ไปซื้อเก้าอี้ที่มัน ต่อตัวตัวละ ตัวละร้อยอะไรเงี้ย เออ ไปหลายคนมันก็หลายร้อย อย่างรอบที่หนึ่งไปมาเนี่ยมันคือ ไปกันเจ็ดคนใช่ไหม ก็เจ็ดร้อยละ แต่จริงๆแล้วเราคือไปซื้อน้ำ ไปซื้อน้ำที่ เออ ที่โรงแรมเขาก็คือจะมีที่นั่งนะคะ เป็นที่นั่งของสำหรับลูกค้าที่ซื้อน้ำ เราก็ไม่รู้อะ ก็เห็นคนอื่นเขาซื้อน้ำเสร็จเขาไปนั่งโดยไม่ต้องเสียตังค์อย่างเราอะไรเงี้ย เออ มันก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่ ถ้าเราไม่อยากเสียค่าโต๊ะ ค่าเก้าอี้ชายหาดเนี่ย เราก็แค่ไปซื้อน้ำแก้วละ เออ ห้าสิบหกสิบบาทใช่ไหม แล้วก็นั่งได้เลย จะแช่ทั้งวันก็ได้อะไรเงี้ย แล้วอาหารนะคือ บางที่ก็แพงใช่ไหม แต่ถ้า เราไปซื้อตรงข้างเซเว่นมันก็ มันก็จะได้ราคาที่ถูก หรือไม่ก็ไปซื้อในเซเว่นก็ได้ ไม่ต้องแบบกินอาหาร ที่โรงแรมตลอดเวลา เพราะว่าเขาชาร์จแบบสุดๆ จานละสองร้อยบาทเกือบทุกอย่าง บางอย่างก็ร้อยห้าสิบยังยังถูกอะไรเงี้ย อืม แล้วก็ แนะนำให้เช่ามอไซค์ สำหรับคนที่ เอ่อ เช่ามอไซค์เนี่ย ก็เที่ยว เที่ยวได้ ไกลๆก็ได้ แล้วก็เช่ามอไซค์ก็จะอยู่ที่วันละสามร้อยบาท แล้วก็ อะไรอีกล่ะ เช่าห้อง เออ บางคนเนี่ย อยากจะบอกให้ไปเช่าตรง ไม่ต้องไปแพงมากนะ เอาแค่พันห้าร้อยเนี่ยก็ถือว่าก็หรูแล้ว มันจะเป็นของอะไรวะแก พันห้าร้อยอ่ะ มันของอะไรฮะ
มันอยู่ตรงหน้าหาดทรายแก้วเนี่ย
เออ มันจะอยู่หน้าหาดทรายแก้วมัน
อ่ารถลง
มันชื่อ มันชื่อโรง มันชื่อรีสอร์ทอะไรฮะ
อืม ตรง ไม่รู้ว่าจำไม่ได้
เออ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนึ่งจะมาอัปเดตชื่อให้อีกครั้งหนึ่งใต้คลิปแล้วกันเนาะ เพราะว่าจำชื่อไม่ได้ มันก็เป็นพันห้าร้อยบาท ห้องก็โอเค ก็อยู่ดีในระดับหนึ่งมองเห็นทะเลได้รอบรอบเลย แล้วก็ ราคา
เดี๋ยวไปนิดเดียวก็ร้านอาหาร
ใช่เลยไปนิดนึงก็เป็นร้านอาหาร
ลอยบาร์
พลอยบาร์ที่มันมีไฟแมนที่โชว์ การลำ เอ้ย โชว์การเล่นไฟต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ ทริป ก็สนุกดี ใครที่ไม่อยากที่จะเล่นที่หาดทรายแก้วเพราะว่าคนมันเยอะใช่ไหมก็ไป เช่ามอเตอร์ไซค์ขับไปที่หาดนั้นที่แกไปเล่นอะหาดอ่าวหวายคือมันจะเป็นน้ำที่สะอาดมากแล้วก็คนไปไม่เยอะด้วยน้ำสีฟ้าฝุดๆสวยมากอ่ะ
อาหวาย
อืมขับไปแค่นิดเดียวเองประมาณ
ชั่วเคี้ยวหมากแหลก
โล โลสองโลสองโลประมาณนี้ละมั้งอืม นั่นแหละประสบการณ์ในการไปเที่ยวครั้งเนี้ยคือเราก็โง่อะโง่ตั้งแต่ครั้งแรกเลย โง่กับการจ่ายจ่ายเงินอย่างเดียวคือทุกอย่างเรากินแค่ตรงไอ้หน้า หน้าโรงแรมหน้าโรงแรมตลอดเลย เออแต่จริงๆมันมีถูกกว่านั้นถ้าคนอยากจะไปแบบ safe ๆนะใช้แค่ ไปห้าวันเนี่ยหมดห้าพันก็ยังโอเคนะอืม อันนี้เราก็แบบเริ่มมา save เกือบจะวันสุดท้ายแล้ว ก็เลย หมดไปแค่หมื่นกว่าๆแค่นั้นเองหมื่นนิดๆหมื่นต้นๆหมื่น หมื่นกับหนึ่งพันบาท บวกกับค่ารถอีกเต็มถังของฮุนไดก็สองพัน สามร้อยบาทไปกับ เหลือมันหน่อย ก็โอเคทริปนี้ก็หมดแค่แค่นี้เองหนึ่งหนึ่งหมื่นกว่าบาท ถูกๆและเช่ามอไซค์สี่ร้อยค่าห้องอย่างต่ำพันห้าแล้วก็กินอาหารถ้าแบบว่าไม่อยากหรูมากหรูวันเดียวก็กินที่พลอยพลอยบาร์ อาหารก็อาจจะได้ช้าหน่อยเป็นบางวันอะไรเงี้ย แต่ก็ ก็อร่อยอยู่ นิดนึง แต่ว่าจะบอกเลยว่าอาหารทะเลกุ้งเผาปลาอะไรกุ้งเผาปลาหมึกเผานี้แบบว่า ไม่ค่อยหาไม่ค่อยมีอะนะ อืม โอเค ก็มามาหมอยแค่นี้ กับทริปเกาะเสม็ดนะคะ ฝากครีมบิวตี้วันด้วยนะคะ เห็นไหมคะ กลับมาจากเสม็ดเราหน้าก็ยัง อาจจะ drop ลงนิดนึงเพราะแดดแรงมาก ก็ร้อนมาก แต่ก็ บิวตี้วันช่วยได้ค่ะ หน้าก็ยังคงใสอยู่ แต่ก็ยังไม่ออร่าแบบทุกครั้งเหมือนทุกครั้งอะไรเงี้ยเออแล้วก็มีสิวบ้างเล็กน้อยเพราะว่า ค่อนข้างเหนียวเหนียวตัวมากตอนที่ไปเล่น อืม โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บาย โอเคปอ